พ่อจ๋าคะ
ค่ะ
เวลาคนเมาเป็นแบบไหนหรอคะ
อะไรก็
เวลาคนเมาอาการเป็นแบบไหนหรอคะ
เวลาคนเมา อาการเป็นแบบไหนเหรอ
ค่ะ
คนเมา อันอันอันลูกเห็นมาตอนมา
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นแต่ว่าคนเมาอันจากตีแลมาตัวอันเป็นจากตัวเดียวตรงนั้นมันจะเห็นเป็นสามตัวมั่งเห็นเป็นเจ็ดตัวเห็นเป็นห้าตัว คืออาการคนเมาคือมันตาลายลูกมันตาลายมันเห็นมาเป็นไล่ตัวนะในมาตัวเดียวมันบางที
พ่อจ๋าคะ
อืม
นั่นไม่ใช่ม้าค่ะ
อะไรก็
นั่นไม่ใช่ม้าค่ะ
อันไม่ใจมาเหรอ
ค่ะ
เหลือนะเด้อ
เมจาค่ะ
ไม่จ้า
ค่ะ
โอ้ พอจะน่าไม่ปลอดภัยแต่หนังอื่นว่าหรือ